เอาละครับกลับมาลุยกันต่อครับวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้ศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรนะครับช่อง JKN ถ่ายทอดก็หกโมงตรงนะ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับอ่ะมาดูหน้ากระดานกันหน่อยเช้านี้ใครเป็นมายังไงบ้าง วันนี้ประจำวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับศึกท่อน้ำไทยรวมพลคนสมุยเกียรติเพชรจัดโดยทิติวัฒน์ธีระเดชพงศ์หรือว่าเสียเดียนะฮะ คู่แรกวันนี้เปิดหัวไปด้วยยอดพนมทวนนะฮะนี่สิทธินายกอนง หนึ่งร้อยสิบสองครับมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะยังวิ่งอยู่บนล็อกครับ เจอกับสายนาทีครับ สายนาทีจากเชียงรายนะสายนาทีสอรุ่งโรจน์ครับมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดเก้า ก็เหยียบตาชั่งก็ผ่านฉลุยเลย ทีนี้มาดูคู่ที่สองนะเกณฑ์เหล็กสอโชคมีชัยครับ วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเก้าวันเช้าเจอกับเพชรพฤหัส สิทธินายกทวีตพงศ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก เพชรพฤหัสก็ลดไป หนึ่งจุดหก นะฮะ คู่รองครับลูกช้างครับลูกช้าง สมนึกว่าลูกช้างกระเป๋าลิงกี้นี่นะวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์วันเช้าเขามาเหยียบตาชั่ง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า วันนี้ก็เจอกับเจ้านิชาวเอราวัน นิชาวเอราวันก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดเก้าวันเช้าช่วงสอบน้ำหนักคู่เอกนำรายการครับสิงห์สอโชคมีชัยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ก็น่าจะลดสัก หนึ่งจุดเก้า นะเอกลักษณ์สอสมานกาเมนว่าเช้าเหยียบตาชั่งมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดหก ก็ลดไปจุดหกนะก็ผ่านฉลุยนี่คือสี่คู่สำหรับ มวยทีวีนะ มาดูช่วงช่วงสองนะไม่มีถ่ายทอดนะไม่มีไม่มีทางพงทางเพจไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะอยู่อยู่ตัวไม่มีเพชรเวียงจันทร์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม เจอกับเพชรอาโนครับนี่มกชสารคามครับหรือว่าสายยันยิมมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม มาเท่ากันเลยส่วนคู่หกครับฉลามทองครับฉลามทองลูกเจ้าพ่อพญาเสือมา หนึ่งร้อยสิบห้า พอดีครับเจอกับชายใหญ่ครับ ชายใหญ่ชายใหญ่วอสุขสันต์มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเก้า แล้วก็คู่ที่เจ็ดวันใหม่ครับวันใหม่วอเทคโนหลวงปู่สวงนี่มา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ด นี่ก็กลับมาชั่งเหลือ ศูนย์จุดสอง ผ่านแล้วครับเจอกับเจ้าเพชรครับ เจ้าเพชรสิทธิ์ฉลองศักดิ์ก็มา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดสอง ก็ ลดไปจุดสองผ่านฉลุยครับคู่เอกช่วงที่สองนี่ต้องบอกว่าผ่านไปคู่แรกนะอนุรักษ์ครับอนุรักษ์อินิเมนอิมิเนนแอร์นี่มา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดแปด มาขาดนะฮะเจอกับเยยี่มง สอจิตสนองชาติก็มา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก็มาขาดกันทั้งคู่นี่คือทั้งหมดแปดคู่วันนี้ครับแต่มวยถ่ายทอดแค่สี่คู่นะครับอ่ะมาดูมวยรักมวยชอบวันนี้หน่อยครับคู่แรกนี่เปิดหัวด้วยยอดพนมทอง ยอดพนมทวนกับเจอกับสายนาที นี่คู่นี้ก็ซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องสายนาทีก็ครบเครื่องแต่ว่าดูสภาพร่างกายว่าเช้าสายนาทีนี่ถือว่าแพ้นกมาเยอะนะช่วงหลังโดนนกตลอดผมรู้แล้ว ลำบากหน่อยวันนี้เจอกับไอ้เจ้ายอดพนมทวนเนี่ยแต่ว่านี่ก็ลดเยอะเหมือนกันตอนต้นนี่ยังชอบที่ยอดพนมทวนก่อนก็เข้าไปก่อนน่าจะขยับขยายได้คู่นี้มีโอกาสพลิกเหมือนกันนะคู่คู่แรกเนี่ย มาดูคู่ที่สองหน่อยเกณฑ์อะไรกับเพชรพฤหัสคู่นี้ถูกคู่ถูกเวลาเลยประเภทเปิดเกมเดินชนเตะขาต่อยหมัดด้วยกันทั้งคู่นะ ผมยังชอบไปที่เกณฑ์เหล็กนะผมดูว่าการฟิตซ้อมวิซ้อมค่ายสอโชคมีชัยเนี่ยนักมวยแต่ละคนได้มาที่ปึ๊กแน่นอนร่างกายว่าช้าเนื้อตัวได้เปล่งปลั่งเหลือเกินออกมาที่เกณฑ์เหล็กสำหรับคู่แรกไอ้คู่ที่สองอามาดูคู่รองหน่อยลูกช้างกับนิเชาคู่นี้คู่ขี้สูสีนะ กระดูกนี่อยู่ที่นิเชาแน่นอนลูกช้างนี่ก็เพิ่งโตขึ้นมาการชกมวยนิเชาน่าจะชกมามากกว่าคู่นี้ผมยังชอบไปที่นิเชาสำหรับคู่รองในรายการนะคู่เอกในรายการครับสิงห์เอกลักษณ์สิงห์นี่เคยชนะมาที่ใต้นานแล้วน่าจะเกือบเกือบปีแล้วแต่วันนี้ร้อยยี่สิบหกปอนด์เจ้าสิงห์นี่เกินอยู่ หนึ่งจุดเก้า เอกลักษณ์ว่าเช้ามาเกินเป็น ศูนย์จุดหก ยังไงก็ เชียร์มวยสอโชคมีชัยวันนี้ไปก่อนนะน่าน่าจะเข้าไปก่อนน่าจะไปหลายช่วงตัวแต่พลิกก็พลิกท้ายๆเพราะว่าคู่นี้อาวุธครบเครื่องทันในกันทั้งคู่ฝีมือครบเครื่องในกันทั้งคู่นะครับวันนี้ก็คู่แรกยังชอบไปที่ยอดพนมทวนนะดูแล้วร่างกายเนื้อตัวดูดีกว่าสายนาที ส่วนคู่ที่สองนี่เกณฑ์เหล็กนะฮะเกณฑ์เหล็กและคู่เอกอเมริกานี่ผมยังชอบไปที่สิงห์นะยอดพนมทวนเกณฑ์เหล็กแล้วก็สิงห์สอโชคมีสามตัวนี่แต่ชอบสุดในรายการวันนี้ก็ยังชอบไปที่เกณฑ์เหล็กนะถ้าตัวเดมชอบไปที่เกณฑ์เหล็กนี่คือบรรยากาศล่าสุดหน้าเวทีหน้ากระดานเวทีมวยราชดำเนินวันนี้ช่อง JKN สิบแปด อย่าลืมนะครับรับชมก็ได้ JKN สิบแปด หกโมงตรงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ